ที่ว่าการอำเภอตอนนะครับวันนี้เราจะมาชิม ของอร่อยประจำอำเภอนะครับเป็นร้านข้าวผัดอาหารตามสั่งและก๋วยเตี๋ยว นี่ครับเลยสามแยก ตรงอำเภอนะครับ ขวาพิชัยซ้ายอำเภอตอนแล้วก็ไปที่ ขนส่งอำเภอตอนนะครับ ของจังหวัดอุตรดิตถ์ เข้าไปดูในร้านครับว่ามีอะไรกิน ลง YouTube นี่ครับหน้าอำเภอตอนครับร้านก๋วยเตี๋ยวสมหมายหัวสะพานตอน อาหารตามสั่งตอนนี้ก็งดเนื้อแล้วครับ ไม่ทำเนื้อแล้ว ก็จะมีเรื่องของหมู และลูกชิ้นผัดไทยอาหารตามสั่ง พี่น้อง โตเล่นไปแล้วครับกะเพรากบไข่เจียวโอ้โหเต็มหน้าเลยราดหน้าไข่เจียว อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
ทานประจำ
<laughs>
อยู่หน้าอำเภอทานประจำ
สำหรับ คนที่หน้ามืดหิวๆมาเนี่ยจานเดียวเต็มเลย
อิ่มเลยนะ
อิ่มเลย
ไม่ต้องสั่งซ้ำ
อืม
โอ้โหลุงสมหมายครับนี่ต้มยำ
กล้าสั่งพิเศษ
มีพิเศษไม่กล้าสั่งนี่คือธรรมดาใช่ไหมเนี่ย
อืม
เดี๋ยวลองหมู หมูสดๆนี่คือต้มยำนะไม่ได้น้ำตกนะ กรุบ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 
ทาง YouTube ผมเข้าไปดูยังไงอ่ะ
ก็แสงจะอันนี้เลยเจ้าถิ่นท้ายลอง
ฮะ
พิมพ์คำว่าเจ้าถิ่นท้ายลอง
เจ้าถิ่นท้าให้ลอง
ครับ ถ้ารายการอาหารนะถ้าเที่ยวก็แสงจันทร์ออนไลน์ พิมพ์ภาษาไทยเลยแสงจันทร์ออนไลน์
พิมพ์ใน YouTube เลยนะ
พิมพ์ในช่องค้นหาช่อง
อืม
ถ้าชิมเที่ยวนอนโรงแรมอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่ก็จะใช้เจ้าถิ่น เพราะว่ามันจะได้เป็นสัดส่วนไง
ครับ
แต่เรื่องเที่ยวกระจาย ล่องแก่งมั่งปีนเขาน้ำทะเลอยู่ในแสงจันทร์หมด
แสงจันทร์ออนไลน์
ใช่ พอเที่ยวเสร็จปุ๊บมากินก็เข้าเจ้าถิ่นอีก อยู่อย่างเงี้ยสองช่องเงี้ยสลับกันเพราะว่าบางทีมันมั่วอยู่ในนั้นไง
ครับ
แต่บางคนก็บอกเอาทีเดียวจบเลยมันก็ได้ดูช่องเดียวเงี้ย มันไม่ได้ไงเวลาเราไปเอาไปไว้ในแฟนเพจอ่ะ มันก็จะมั่วอยู่ในนั้น
ลองให้เพื่อนๆกดไลค์ให้กดแล้วเสร็จแล้วเลย
ครับ ติดตามติดกระดิ่งให้ด้วย ครับอย่าลืมนะครับ
ลองจากคลิป
เจ้าถิ่นท้าให้ลองนะครับ
เข้า YouTube
เข้า YouTube
ทูบ
นี่เข้ากันสดๆ นี่ครับมาทานก๋วยเตี๋ยวที่หน้าอำเภอตรอนนะครับร้าน
แสงจันทร์ออนไลน์
สมหมายเตี๋ยวหัวสะพานนะครับ แสงจันทร์ออนไลน์นั่นคือสะพานพม่าที่อูเบง
ครับ
โอ้โห
โอ้137วิดีโอ
137
7เนี่ยติดตามเนี่ย
ใช่ติดตามแล้วก็ใส่กัน ติดตามเลยครับ นั่นแหละถ้าจะดูวิดีโอก็ดูช่องนี้ นะ
เพื่อนๆกดให้หน่อย
อ่า
ยอดไม่ได้เยอะ
ใช่ เผื่อไปเที่ยวบ้านไงไปเที่ยวบ้านโตว่างๆอะไรเงี้ยเอามีอันนี้เจ้าถิ่นอีกตัวนึง
เพื่อนๆกดเข้าไป
อย่าลืมนะครับ แสงจันทร์ออนไลน์ครับ
เจ้ากิน
เจ้าถิ่นท้ายลองครับ YouTube Channel กับแฟนเพจแล้วก็ Facebook เจ้าถิ่นเป็นรูปนั่นแหละรูปช้อนนะใช่
จ้ะ
รูปช้อนกับ ส้อม
ตามให้ ตามมีกระดิ่งด้วยนี้
มีกระดิ่งด้วยเวลาขึ้นเนี่ยเดี๋ยวคลิปนี้ขึ้นก็มันจะเตือนเราไง
อ๋อ อ๋อแต่ดูการ์ตูน
ไม่ใช่ของเราก็ Gmail มันก็มีหนึ่งช่องให้เรานะ ของโตก็ทำได้เวลาไปไหนอ่ะพักหลายๆที่ต่างจังหวัดอ่ะ มีคนดูแรกๆไม่มีแล้วเดือนปีแรกไม่มีใครดู
อืม
เราก็ต้องเอาลิงก์นั้นไปก๊อปไว้ใน Facebook เรา
อืม
พอเสร็จปุ๊บคนเริ่มดูเริ่มอะไรติดตามแล้วเราก็จะมีคลิปตกปลามั่ง ไป ทำอะไรกินมั่งอะไรเงี้ยแบบอาหารแปลกๆอีสานนะ มันมีที่จับหนูแค่จับหนูก็เป็นล้านไลค์แล้วอ่ะวิธีจับหนู วิธีจับแมลงตอนนี้มีอะไรที่เหมือนคล้ายๆอยู่ เอามาคั่วกินกับน้ำปลา หายากๆนะ
เออ
แมงอะไรอ่ะ
มาเลยบางที
อืม
ไอ้จักรจันทร์นะ
อ่าเคี้ยวมันๆอ่ะ คั่วกระทะ ของแปลกๆอ่ะ
คืน
ก็มี รายการที่ สุรินทร์หรือที่ไหนอ่ะที่ ศิวะศรีเทพอ่ะ เดี๋ยวนี้ทำมิวสิกวิดีโอเองแล้วนะครับ
อืม
พวกเน็ตไอพวกแฟนคลับเขาอะ FC อะ ผู้หญิงน้องนักเรียนนักศึกษาแบบน่ารักงั้นอะ แกหน้าอย่างโจรอะ ไว้หนวด
อืม
จบไฟฟ้าไปทำเกษตรอยู่บ้าน แล้วก็ทำบ้านให้เป็นอุทยานบ้านสวน เวลาถึงฤดู คนก็ไปพักโฮมสเตย์ก็เก็บของกินในบ้านแก กระถินชะอมอะไรเงี้ย ตื่นมาก็กางเต็นท์นอนลานกว้าง
อ๋อบ้านแก
ๆมีบ่อมีอะไรเงี้ย ปลูกพันธุ์พืช
ร่มรื่น
ก็ทางเข้าเขาเอาต้นโมกอะ ต้นโมก ปลูกทางเข้าเป็นยาวประมาณเกือบ200-300 เมตรแล้วนะ โมกสองข้างทางแล้วให้มันเป็นอุโมงค์อ่ะ ให้มันโน้มกิ่งหากันอ่ะ
ผมว่าจะกลับบ้าน